ว่าไง
ค่ะโยมก็ขอกราบนมัสการหลวงตานะคะแล้วก็ขอกราบคณะแม่ชีทุกท่านด้วยค่ะแล้วก็ญาติธรรมทุกท่านค่ะ ค่ะโยมก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะคะประมาณครั้งที่4ค่ะ ก็หลังจาก เมื่อครั้งที่แล้ว ที่มากราบหลวงตาค่ะก็ได้แม่ชีเมาส์ค่ะจี้จนแบบ ไม่มีทางไปแล้วค่ะ มันหามาทั้งชีวิตอะค่ะหลวงตา ก็ กลับไปก็เลยสงบใจ ไม่ทำอะไรค่ะ ไม่ปฏิบัติไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ก็ ทำไปเรื่อยๆก็เห็น อาการที่หลวงตาโยนผ้าค่ะคือ สังขารไม่เที่ยง อ๋อมันเกิดอยู่ในใจเรานี่เองค่ะเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับลง ความคิดนึกปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างมันดับลงหมดเลยค่ะ เห็นความจริงค่ะ ก็ยอมรับความจริงได้ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองที่เราหามาทั้งชีวิตไปวุ่นวายจะเอานู่นจะเอานี่จริงๆแล้วมันเกิดอยู่ที่ใจแล้วก็ดับลงที่ใจอยู่ในนี้เองค่ะไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย ค่ะ ก็เห็นอย่างนี้มาเรื่อยๆก็ไม่ได้ ไม่ตามมันออกไปค่ะหลวงตา อยู่กับความจริงค่ะเห็นความจริง มีผัสสะมาก็ เห็นความจริงอยู่ข้างในว่าอ๋อมันมีอาการยุกยิกยุกยิก จะไปต่อสู้กับเขาจะไป ตัวตนนะคะเห็นตรงนี้ค่ะว่ามันไม่เที่ยง ก็เห็นอย่างนี้เรื่อยมาค่ะหลวงตา
ก็ถูกต้องแล้วอันนี้นะ เห็นไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อยๆเรียกก็ไปเรื่อยๆไป จนถึงเข้า มาถึงไอ้ผู้รู้ผู้เห็นนั่นแหละ
ค่ะ
มันก็เป็นสังขาร
ค่ะ
เป็นสังขารผู้แต่งกันไอ้ผู้รู้ผู้เห็นก็ยังเป็นสังขารผู้แต่งอยู่ มันไอ้ความอัตตาตัวตนจริงๆยึดถือเป็นตัวตนก็อยู่ที่ผู้รู้ผู้เห็นเนี่ย มันก็เห็นไปเรื่อยๆแล้วไม่ติดไม่ยึดไม่ติดไม่ยึดอะไรไปเรื่อยๆเห็นไปรู้ไปไม่ติดไม่ยึดไม่ติดไม่ยึดสุดท้ายมาเห็นว่าไอ้ผู้เห็นนั่นแหละไอ้ผู้รู้ผู้เห็นผู้รู้แจ้งผู้เข้าใจเองอ่ะ สุดท้ายตัวมันเองอ่ะ มันยังเป็นปัญหาอยู่จะเป็นเจ้าปัญหาตัวสุดท้าย
มันก็คือสังขารตัวสุดท้ายใช่ไหมคะ
ที่มันเป็นอวิชชาที่มันยึดตัวมันเองไว้
ค่ะ
ที่ไม่อยากให้เราเป็นทุกข์
ค่ะ
ที่ให้อยากให้เราพ้นทุกข์อยากให้เรานิพพานสุดท้ายไอ้ตัวผู้รู้ผู้เห็นตัวเข้าใจอ่ะมันกลับยึดตัวมันเองตัวสุดท้าย เป็นตัวสุดท้าย แต่มันก็จะการปฏิบัติมันก็จะรู้เห็นละปล่อยวางละปล่อยวางมาได้เรื่อยๆ
ค่ะ
จนกระทั่งมาเห็นว่า เอ้าไอ้ตัวเองนี่หว่าที่ไปรู้ไปเห็นไปปล่อยวางเขามันไม่ได้ปล่อยวางตัวเองสักทีมันเลยทับมันเลยเป็นงานที่ไม่สิ้นสุดสักที มันยังทำงานเหมือนกับเรา ไอ้ปลูกทุเรียนอะไรเนี่ยมันในงานปลูกทุเรียนมันก็ยังไม่สิ้นสุดทันทีวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ขายไปแล้วก็ปลูกใหม่ขายไปแล้วก็เก็บใหม่ขายไปแล้วก็ดูแลพันธุ์ใหม่ตัดแต่งใหม่อะไรไม่เป็นงานที่ไม่จบสิ้น แต่งานของพระนิพพานคือ มันเห็นไอ้ผู้ที่ไปทำงาน สุดท้ายผู้รู้ผู้รู้ผู้เห็นผู้ละผู้ปล่อยผู้วางยังเป็นผู้ทำงานสวนทุเรียนอยู่ไม่จบสิ้นทันที สุดท้ายมันก็ปลดเกษียณตัวมันเอง ปลดเกษียณตัวเราเอง ตัวเราเองปลดเกษียณเอง จะรอให้ อย่างอื่นมันหมดไปซะก่อนแล้วค่อยปลดเกษียณแต่สุดท้ายเนี่ยสวนทุเรียนก็ยังมีอยู่ลูกคนอื่นเขายังทำต่ออยู่แต่สุดท้ายเราปลดเกษียณตัวเอง ใจหรือนิพพานเนี่ยที่รู้เห็นละปล่อยวางรู้เห็นละปล่อยวางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับทำงานสวนทุเรียน สุดท้ายมันเห็นว่าไอ้ผู้ที่ยังทำงานรู้ละปล่อยวางรู้ละปล่อยวางที่สุดท้ายตัวมันเองเนี่ยไม่ปลดเกษียณทันทีมันก็ยัง ไม่พ้นทุกข์จริงๆทันที งานมันยังไม่จบไม่เลิก
ค่ะ
เข้าใจไหม
โยมยังไม่เข้าใจที่หลวงตาพูดค่ะ
ต้องเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจว่า เนี่ยแต่เราก็ต้องเห็นอย่างเงี้ย เห็นรู้ละปล่อยวางรู้ต่อทันไปเรื่อยเนาะ
ค่ะ
รู้ละปล่อยวางรู้ต่อทันไปเรื่อยรู้ละปล่อยวางรู้ต่อทันไปเรื่อย ไอ้ผู้ที่รู้ละปล่อยวางรู้ต่อทันไปเรื่อยไม่หลงไปไม่หลงไปไม่ไปกดข่มบังคับไม่หลงไปไม่กดข่มบังคับ ตรงนี้ต้องสังเกตดีๆจะรู้ว่าไอ้ผู้ที่รู้ละปล่อยวางอ่ะ มันเนี่ย เป็นตัวทุกข์ที่แท้จริงมันเป็นตัวยึดที่แท้จริงคือมันยึดให้มันไม่ทุกข์ยึดให้เราเนี่ยเราไม่อยากทุกข์เราอยากพ้นทุกข์เราอยากนิพพาน
มันยังยืน
ไอ้ตัวเนี้ยกลับเป็นตัวที่ทำให้เราเป็นทุกข์ที่แท้จริงไม่สิ้นทุกข์ทันที
ค่ะ
อันนี้ต้องไปสังเกตเอา
ค่ะ
อยู่เงียบๆแล้วก็จะเห็นแล้วก็จะรู้
ก็ไปสังเกตไอ้ตัวนี้ใช่ไหมคะหลวงตาค่ะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าปล่อยวางไอ้ตัวเราผู้รู้ผู้เห็นผู้อยากนิพพานผู้อยากพ้นทุกข์อยากเป็นคนดีถ้าปล่อยวางตัวเราได้เมื่อไหร่ก็พ้นทุกข์ได้จริงๆถ้าไม่ได้ปล่อยวางตัวเราเอาตัวเราไปปล่อยวางนู้นปล่อยวางนี่เพื่ออยากให้เราพ้นทุกข์มันยังไม่พ้นทุกข์จริงแต่ทางปฏิบัติมันจะต้องปล่อยวางนอกตัวเราไปก่อนคือไม่เข้าไปยึดให้เป็นทุกข์
ค่ะ ค่ะ
มันต้องเห็นผู้ยึดเห็นผู้ยึดแล้วก็ปล่อยวางผู้ยึดภายนอกมายึดร่างกายจิตใจเราสุดท้าย ไอ้ผู้ปล่อยวางเนี่ยตัวมันเองไม่ปล่อยวางตัวมันเองไอ้ผู้ที่ปล่อยวางมันยึดตัวมันเองไว้
ค่ะ
มันกลัวว่าถ้ามันปล่อยวาง ไอ้ผู้ปล่อยวางเนี่ยแล้วมันก็กลัวว่ามันจะไม่เหลืออะไรมันจะไม่เหลืออะไร
ค่ะโยมก็ขอกลับไป ปฏิบัติต่อนะคะเดี๋ยวกลับมารายงานหลวงตาใหม่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่สาธุสาธุ
กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะขอโอกาสและความเมตตาโยมมาวันนี้เป็นวันที่3ค่ะวันจะกลับแล้ว จากที่มาก่อนมาได้ฟังหลวงตา แล้วก็ได้มาฟัง 2-3 วันนี้ ก็ ขอโอกาสหลวงตาช่วยชี้แนะสิ่งที่โยมเข้าใจมาก็คือว่า เวลาเราเกิดความพอใจไม่พอใจเนี่ย มันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็เกิดดับแก้ไขไม่ได้ให้เราดึงความรู้สึกของเราออกมา แล้วก็ถ้าเราดึงความรู้สึกของเราออกมาเนี่ย หรือว่าเราก็คิดว่า ทุกอย่างมันไม่ไปอะไรอะไรกับมัน แล้วก็ไม่ต้องไปหาเหตุผลกับมันในสิ่งที่เราพอใจไม่พอใจ เราก็ ให้ละความ มีตัวตนและยึดมั่นถือมั่น เราก็จะเหมือนกับคลายความทุกข์ได้ในระดับหนึ่งอะค่ะ ก็ ขอโอกาสหลวงตาช่วยชี้แนะค่ะ
มันยังเข้าใจไม่สุดทาง เข้าใจไม่สุดทาง คือมันรักษา รักตัวเองรักษาตัวเองสงวนตัวเองไว้ แต่ตัวตนมันไม่มีนะไม่มีตัวเราที่แท้จริงอยู่จริง พุทธเจ้าตรัสว่าสเพสกลานิจจาสเพสกลาทุกขาสเพธัมมานัตตา ธรรมเนี่ยสิ่งใดที่เป็นสังขารที่เกิดแล้วย่อมดับไปหมดไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมัน สิ่งใดที่มีสิ่งใดที่ปรากฏสิ่งใดที่เป็นรูปลักษณ์เป็นสังขารปรุงแต่งเนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ อย่าไปยึดมันสเพธรรมานัตตาธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารเนี่ยธรรมที่เกิดดับและธรรมที่ไม่เกิดไม่ดับไม่เกิดไม่ตายเนี่ยไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเรา แต่โยมเนี่ยไม่รู้ตัวคือปฏิบัติเนี่ยสงวนรักษาตัวเองยึดตัวเองไว้เวลาตัวเองจะไปแตะสิ่งใดให้เป็นทุกข์จะถูกดูดเข้าไปในเรื่องของคนนั้นคนนี้ให้เป็นทุกข์โยมก็รีบดึงความรู้สึกนั้นออกมาใช่ไหม ไม่ถูกอันนี้มันเข้าใจผิดเนี่ยถ้าทำแบบนี้ทุกข์ตาย คือไม่สิ้นทุกข์นาทีเพราะว่ามันยืนพื้นที่ตัวเองไว้ยึดตัวเองไว้รักษาจิตใจของตัวเองไว้ไม่ให้ทุกข์เวลามันจะโดนอะไรดูดเข้าไปหรือว่าจะเข้าไปพัวพันกับใครเข้าไปติดรักติดชังหรือจะหลงไหลไปก็สกัดมันไว้สกัดมันไว้มันเข้าไปก็รีบดึงออกมาแล้วก็สกัดมันไว้ทำแบบนี้มันรักษาตัวมันเองรักษาจิตมันเองก็ทุกข์ตายอย่างเงี้ยทุกข์มากกว่าคนที่เป็นโรคโลกอีกชีวิตคนที่เป็นโรคปัจจุบันชนมันก็กินขี้ปี้นอนหาอยู่หากินท่องเที่ยวไปเล่นอินเทอร์เน็ตไปเล่นไพ่กินเหล้าเมายา เที่ยวกลางคืนอะไรมันก็ไปตามเรื่องตามราวมันไม่รู้สึกว่าต้องดึงอะไรไว้ต้องล้างอะไรไว้ในใจต้องบีบบังคับจิตใจตัวเองมันก็ไม่มีความทุกข์อะไรแต่ถ้ามัน ไอ้ธุรกิจของเขาล่มสลายหรือว่าเขาผิดหวังในชีวิตก็เป็นบ้าไปนั่นก็เป็นเรื่องของเขาไป แต่จะไม่มีความทุกข์ที่มาคอยบีบคั้นจิตใจตัวเองคอยล้างคอยดึงคอยเหนี่ยว อะไรไว้ในใจตัวเอง แต่คนมาปฏิบัติธรรมทุกสองต่อโลก ก็ยังหลงอยู่ยังไม่ปล่อยวาง ข้างในก็มาบีบคั้นบังคับจิตใจตัวเองให้แย่มแย่ คอยไม่ให้มันไปไหนให้มันอยู่กับนี้จะไปพอมันเข้าไปไหนก็ดึงกลับมาดึงกลับมาไม่ให้มันไปก็บีบบังคับมันสุดท้ายพวกเนี้ยทุกข์มากเลยโลกก็ทุกข์ในโลกอีกด้วยโลกก็ไม่ปล่อยวางสุดท้ายมาบีบบังคับจิตใจในธรรมอีกในธรรมจะให้มันเป็นธรรมจะให้มันเป็นคนดีจะให้ไม่มีกิเลสตัณหาก็ไปบีบบังคับนะครับจิตใจพวกนี้เลยสุดท้ายก็พึ่งยาพึ่งโรงพยาบาลก็เป็นแถวเป็นแนวทั้งโรงพยาบาลประสาทและโรงพยาบาลศรีธัญญาโรงพยาบาลบ้าชอบไฟฟ้ากัน เนี่ยก็ มันก็เลยผิดพลาดปฏิบัติผิดพลาดกันอย่างเงี้ย เนี่ย เพราะฉะนั้นโยมเนี่ยปฏิบัติโดยยึดถือตัวเองไว้ตั้งตัวเองไว้ล็อกตัวเองไว้ตั้งแล้วตอนนี้คอย จิตใจเป็นจิตของเราจิตของเราตัวของเราร่างกายของเราเราอยากเป็นคนดีเราไม่อยากไป ให้ส่งจิตออกไปไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายกับใครไม่อยากไปอะไรอะไรกับใครให้เป็นทุกข์ก็คอยมาอยู่กับนิ่งๆเฉยๆข้างในไว้ อันนี้ผิดนะมันไปกดไว้เนี่ยเป็นหมดในพวกเนี้ยหลายคนน่ะถ้าเราจี้จะโดนหมดนะ แล้วไอ้พวกเนี้ยมันน่ากลัวมากสุดคือตายแล้วพอออกมาเป็นเด็กอ่ะเกิดมาอยู่ในท้องมันก็ ไอ้มันตายแต่ขันธ์ห้าพอไปอยู่ในร่างอะไรก็ตามเนี่ยแต่จิตที่ยึดถือไว้เป็นจิตเดิมไงมันไม่ตายจิตเนี่ย มันไม่ตายมันเป็นจิตที่เข้าใจผิดหลงผิดมันปฏิบัติผิดคอยบีบบังคับจิตใจตัวเองแช่อยู่หนีไปอยู่ใน ความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายไม่รับรู้อะไรนิ่งๆเฉยๆว่างๆไม่รับรู้อะไรพอพวกนี้มาเกิดใหม่ ร่างใหม่แต่จิตเดิม มันก็แช่มาเลย แช่มาจมมาจมอยู่ในภวังค์จมอยู่ในความคิดจมอยู่ในอารมณ์กลายเป็นเด็กพิเศษไปหมด เด็กพิเศษเป็นอย่างนี้หมดแหละ แล้วน่ากลัวมากเลยแต่พวกที่แช่ไม่แน่นหนามั่นคงมันก็เกิดมามันก็ยังเป็นแวบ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 แช่แวบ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 ก็ยังไม่เท่าไหร่ไอ้พวกแช่เยอะๆจะกลายเป็นเด็กพิเศษที่รุนแรง พวกเนี้ยมันจะมีหุ้มมา ไอ้จิตเดิมแท้มันจะไม่มีอะไรเลยมันจะสว่างไสว มันจะผ่องใสเหมือนดวงอาทิตย์เหมือนกับเป่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์เป่าลูกโป่งฟองสบู่ที่เด็กเขาเป่าเล่นมันไปหุ้มไว้ แต่ลูกโป่งเป็นลูกโป่งที่เหนียวที่สุดในโลก เป็นลูกโป่งด้วยความยึดมั่นถือมั่นพอเกิดมาไอ้จิตและลูกโป่งที่หุ้มเนี่ยมันเป็นจิตเดิมแต่ร่างเปลี่ยนไปร่างเป็นร่างคนร่างสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกแต่จิตมันจิตเดิม มันก็เลยหุ้มจิตมาแล้วก็พอมาหุ้มจิตมาพอมาเกิดในท้องแม่เซนเนี่ยเซนมันสร้างมาแต่จิตมันถูกหุ้มไว้มันทำงานไม่เต็ม steam จิตมันโดยปกติมันจะต้องไม่มีอะไรหุ้ม มันจะทำงานของมันเต็ม steam มันไม่ต้องถูกอะไรมาบังคับถูกอะไรมาล็อกไว้อันนี้มันถูกไอ้วงที่เป็นอวิชชาความไม่รู้ความโง่ที่ยึดนั่นยึดนี่แล้วก็กลัวกังวลนั่นกังวลนี่แล้วไปแช่อยู่ในความรู้สึกใดๆในใจเช่นโปร่งโล่งเบาสบายนิ่งเฉยว่างแล้วจิตไม่ทำงานตามปกติตามคุณภาพของมันคือวิญญาณขันธ์กับเจตสิกอ่ะมันไม่ทำงานตามปกติ ไปทำให้มันไม่มี โดยหนีไปอยู่ในความรู้สึกที่มันไม่รับรู้อะไรให้อยู่ อย่างเงี้ยตอนนี้มันก็กลายเป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรมกลายเป็นถ้าน้อยหน่อยก็เป็นเด็กพิเศษเป็นแอสเพอร์เกอร์ซินโดรมไป เนี่ยแล้วก็จะโดนหุ้มมาด้วยไอ้วงฟองสบู่เนี่ยเรียกว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยวิญญาณังคือปฏิจจสมุปบาทเองไอ้วงเนี้ยมันจะเป็นขนาดจิตขนาดจิตที่เป็นลูกโซ่หมุนวนกันแล้วก็หุ้มเอาไว้ มันไม่ระเบิดทำลายได้ จนกว่าจะหายโง่ ไอ้วงที่หุ้มไว้ก็หายไปจิตเดิมแท้ก็ปรากฏว่าจิตเดิมแท้จริงคุณภาพของมันอิทธิฤทธิ์ของมันเนี่ยเท่ากับพระอาทิตย์นี่ แต่พอมันไม่เวลาไม่ได้ใช้อิทธิฤทธิ์ไม่ได้ส่องประกายด้วยอิทธิฤทธิ์ของมันก็หายไปเลยกลายเป็นความไม่มีอะไรปรากฏ เหมือนดังจักรวาลความว่างของจักรวาล แต่พอโดนหุ้มเนี่ย มันเหมือนกับไอ้นี่เลยเหมือนกับพระอาทิตย์เนี่ย แล้วเมฆฝนมาบังเลย ไอ้ความโง่อวิชชาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในจิตเดิมหรอกมันไม่ได้อยู่ในดวงอาทิตย์ที่เป็นจิตเดิมแต่มันเป็นแค่เมฆมาหุ้มไว้มาบังเอาไว้ ทำให้ มันจะฉายแสงปัญญาออกมาไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นโง่ไปเลยเพราะว่าโดนบังเอาไว้ด้วยอวิชชาเหมือนเมฆมาบังเพราะฉะนั้น ดวงอาทิตย์เนี่ย แสงสว่างมันร้อนแรงขนาดไหนอ่ะแต่พอเมฆฝนมาบังอ่ะตากผ้าทั้งวันไม่แห้งเลย คุณสมบัติของมันมีอำนาจร้อนแรงขนาดไหนใครเข้าไปใกล้มันไหม้หมดอ่ะ แต่เมฆก้อนเดียวมาบังอ่ะตากผ้าทั้งวันไม่แห้ง อวิชชามันร้ายแรงขนาดเนี้ยมันเป็นแค่ขนาดจิตเล็กๆเหมือนผงธุลีในจักรวาล แต่พอมันบังจิตเดิมแท้เหมือนพระอาทิตย์เนี่ยเหมือนเมฆมาบังเลยตากผ้าไม่แห้งคุณสมบัติของจิตเสียไปกลายเป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรมแอสเพอร์เกอร์ซินโดรม ติ้งตอง มีชีวิตอยู่เหมือนคนเป็นโรคอัลไซเมอร์ อยู่แบบ ตาก็ฝ้าฟาง สีหน้าแววตาหม่นหมองคล้ำเศร้าสร้อยชีวิต เหมือนกับอะไรอะ เขาเรียกอะไรนะ ชีวิต ไม่มีความเหมือนมัน อะไรมันชีวิตมันหมดสภาพ เนี่ย คนที่มีตาเนื้อสังเกตก็มองออกไม่ต้องแล้ว แววตาหน้าต่างของหัวใจใช่ไหมเนี่ย แววตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ เวลามองแววตามารู้แล้วว่า มาข้างในมีอะไรแอบแฝงไหมถ้าไม่มีอะไรแอบแฝงมันก็สดใสสว่างไสวเหมือนดังพระอาทิตย์ แต่นี่แววตามันฝ้าฟางหม่นหมองเศร้าสร้อยมีเรื่องอะไรอยู่ในใจอย่างเงี้ยมันก็นี่แหละคืออวิชชา คือความยึดมั่นถือมั่นเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไอ้เนี่ยมันเดี๋ยวไอ้เรื่องนี้นะมันต้องเปิดเผยจริงใจค้นเข้าไปที่ใจตัวเอง กูยึดอะไรอยู่วะมันถึงเป็นทุกข์อยู่เนี่ยมันถึงไม่พ้นทุกข์กูยึดอะไรอยู่วะ ค้นมันค้นเข้าไปดิค้นเข้าไป เอ๊ะมันยึดอะไรวะถ้าไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์ไม่มีเมฆมาบัง ใจที่เหมือนกับมีเมฆมาบังพระอาทิตย์เหรอ เนี่ย ไม่มีเมฆมาบังแล้วกูยึดอะไรอยู่วะเนี่ยอะไรมาบังวะเนี่ย อะไรมาบังไอ้ที่ยึดนี่แหละมันบัง ยึดอะไรอยู่ห่วงอะไรอยู่กังวลอะไรอยู่ยึดอะไรอยู่ห่วงอะไรอยู่กังวลอะไรอยู่นั่นคือยึด ห่วงอะไรกังวลอะไรยึดอะไรอยู่อันนั้นแน่เมฆมันมาบังตลอดไม่เมฆไม่ลอยผ่านไปสักที เนี่ยมันยึดอะไรวะค้นมันเข้าไปเลยอย่าไปกลัวมันทำเป็นกลัวมันแล้วก็ไปเล่นโทรศัพท์มือถือทำกิจการงานใดทำครัวทำนู่นทำนี่ซักผ้าถูบ้านหยิบจับในบ้านนนจะจัดนี่วางนู่นจัดนู่นวางนี่ทั้งชีวิตยังจัดบ้านไม่เสร็จเลยหลอกตัวเองหลอกไปหลอกมาเพื่อไม่ให้รับรู้สิ่งที่อยู่ในใจโอ้ยแทนที่มันจะค้นในใจทำความสะอาดในใจทำมาแต่บ้านนั่นแหละ ก็ทำความสะอาดในใจมันมีขยะอะไรที่มาบังอยู่วะในใจเนี่ยขยะอะไรมันเป็นขยะในใจวะที่ไปเอามายึดไว้มาแบกไว้เอามาไว้เนี่ยจัดแต่บ้านอยู่บ้านหลังนึงจัดอายุจน70-80ยังจัดบ้านไม่เสร็จเลย อยู่คนเดียวเนี่ย เราก็งงมากเลย แทนที่จะจัดบ้านทำความสะอาดบ้านในใจแต่ทำแต่ข้างนอกกันเนี่ยไม่ยอมรับรู้เรื่องในใจ เหมือนกับ ที่เราวิดีโอที่เขาฉายการ์ตูนมาที่เป็นพระ อรหันต์องค์หนึ่งเนี่ย ที่แรกท่านสมองโง่งม เนี่ยจุลปฐกวะสมองโง่งม ก็ ฟังธรรม ปฏิบัติธรรมอะไรก็ไม่รู้เรื่องฟังธรรมปฏิบัติธรรมอะไรไม่รู้เรื่องเหมือนพวกเราบางคนฟังก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้หลวงตาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องสักทีฟังเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่อง อ้าวพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเมื่อไม่รู้เรื่องไม่ต้องทำอะไรล่ะเอาไม้กวาดไปกวาดเข้า เอาไม้กวาดไปกวาดกวาดไปทั้งวันทั้งคืนเลยแหละกวาดมันกวาดวัดแหละกวาดมันทั้งวันเลยไม่ต้องทำอะไรทำงานนะทำงานอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรกวาดวัดทั้งวันไม่กวาดอันนี้เนี่ยที่พระเจ้าประทานให้เนี่ยกวาดวัดไปทั้งวัน จุลปดกก็ไม่รู้ว่าให้กวาดทำไม จะให้กวาดวัดทำไมกวาดทั้งวันไม่ต้องทำอะไรเลยนะไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องเดินจงกรมไม่ต้องนั่งสมาธิไม่ต้องทำอะไรกวาดวัดทั้งวัน กวาดไปกวาดไปกวาดไปฝุ่นมันฟุ้ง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  แสงอาทิตย์ส่องลอดฝุ่นลงมานั่นแหละ จุลปดก เกิดปัญญาสว่างโพลงบรรลุอรหันต์เลยบรรลุปนิพพานเลยว่า อ๋อไอ้ที่กวาดจนฝุ่นฟุ้งเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพระองค์ต้องการให้เกิดปัญญาที่แสงสว่างส่อลอดฝุ่นลงมาทำให้มันสว่างไสวแล้วก็มันแสงอาทิตย์มันก็สว่างอยู่ดีๆเพราะฝุ่นไปบัง ทำให้กิเลสตัณหาพวกฝุ่นละอองพวกความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยความวิตกกังวลไปบังก็เหมือนฝุ่นที่กวาดฟุ้งฟุ้งฟุ้งในวัดเนี่ยไปบังแสงอาทิตย์ แต่พอไอ้ขี้ฝุ่นที่กวาดเนี่ยมันหายไป พอกวาดเสร็จแล้วมันก็สงบร่มเย็นแสงอาทิตย์ก็ส่องสว่างไสวก็เหมือนใจที่ฉายแสงออกมา เมื่อไม่มีฝุ่นละอองกิเลสตัณหาความยึดมั่นถือมั่นความกังวลมาบัง ใจเดิมแท้ของตัวเองจิตเดิมแท้ตัวเองก็ปัญญาใจก็สว่างไสวดุจแสงพระอาทิตย์ ลอด ออกมาเพราะไม่มีฝุ่นคือ ละอองกิเลสความยึดมั่นถือมั่นความวิตกกังวลในใจมันหายไปหมดแล้วเพราะกวาดที่ใจกวาดข้างนอกแท้จริงอ่ะพุทธเจ้าให้กวาดที่ใจ ว่ามันมีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นห่วงเป็นใยเป็นวิตกกังวลอยู่ ก็สำรวจมัน และกวาดมันซะกวาดมันกวาดมันทั้งวันทั้งคืนกวาดมันที่สุดก็หมดสิ้น ไม่ใช่ไปหมกมัน แต่นี่เราปฏิบัติแบบหมกมัน หมกมันกวาดไปหมกมันไว้กวาดไปหมกมันไว้กวาดไปหมกมันไว้ ทำงานบ้านทั้งวันจนอายุ70 80ยังเก็บบ้านไม่เสร็จ ไม่เข้าใจ ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นซักผ้าไม่เสร็จเก็บบ้านไม่เสร็จถูบ้านไม่เสร็จจัดของในบ้านไม่เสร็จจน70 80จัดมาตั้งแต่เป็นสาว บัดนี้ยังจัดบ้านไม่เสร็จเลยโอ้โห ทำไมเป็นแบบนี้มันต้องกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านไอ้ที่มันหมกไว้ในใจอ่ะ เขาให้กวาด กิเลสในใจกวาดที่หมกไว้ในใจ นี่มันไปทำแต่บ้านแล้วก็หลบเลี่ยง สิ่งที่เกิดขึ้นในใจ มันไม่ได้ทำความสะอาดกวาดที่ใจ กวาดไปกวาดไปกวาดไปแสงสว่างแห่งปัญญาใจก็ฉายแสงออกมาหนึ่งมันก็ทะลุฝุ่นละออง อากาศฝุ่นละอองที่อยู่ในใจที่มันหมกไว้มันก็เลยรู้ว่ามีอะไรหมกไว้ในใจหมกไว้ในใจ ด้วยความรักด้วยความห่วงใยด้วยความยึดมั่นถือมั่นด้วยความกังวลมันก็ตัดที่ใจละที่ใจตัดที่ใจละที่ใจสติตั้งที่ใจรู้ที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจสติตั้งที่ใจเจอหน้าหลวงปู่ทาจะรู้มันทุกวัน เจอหน้าท่านแล้วตะกัดใส่แล้วสติตั้งที่ใจ สติตั้งที่ใจดูที่ใจรู้ที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจสติตั้งที่ใจเดี๋ยวก็โดนอีกแล้วมัวไปตั้งที่คนนู้นไปตั้งที่ลูกตั้งที่หลานตั้งที่นู้นตั้งที่นี่แล้วไม่ยอมตั้งที่ใจตั้งที่เครื่องซักผ้าซักผ้าทั้งวันตั้งที่ถูบ้านตั้งที่จัดบ้านจัดบ้านทั้งวันถามที่ไรมันยุ่ง ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมมันยุ่ง70 80แล้วยุ่งทำอะไรจัดบ้านทั้งวันยังไม่เสร็จ งงมากเลย ไม่เข้าใจเลย ไอ้บ้านในใจอะไม่จัด บ้านที่แท้จริงอะไอ้บ้านที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นบ้านอาศัยเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องจากไปร่างกายจิตใจแล้วก็ไอ้ อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันเป็นบ้านอาศัยสุดท้ายก็ผุพังสลายตายเน่าเปื่อยธุลีไปเป็นธุลีไปกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟมันเป็นบ้านอาศัยร่างกายจิตใจแล้วก็เป็นบ้านอาศัยบ้านที่เราอยู่ กับครอบครัวเนี่ยทุกวันเนี่ยก็เป็นบ้านที่เราอาศัย บ้านที่แท้จริงคือใจอ่ะไม่กวาดไม่เก็บ ปล่อยให้มันหมกลกไปหมดลุงลังไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นด้วยกิเลสตัณหาด้วยความห่วงใยความกังวลความผูกพัน แล้วก็หลบเลี่ยงไม่ยอมรับรู้กลัว จะเป็นนั่นกลัวจะเป็นนี่ไปรับรู้มันเข้าแล้วเดี๋ยวมันจะทุกข์รับรู้มันเข้าเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเป็นอย่างนั้นเลี่ยงไปเลี่ยงมาไปหาอะไรทำทั้งวันไม่เลิกลา แต่ไม่กวาดไม่สำรวจตรวจสอบดูจิตใจตัวเองที่บ้านที่แท้จริงมันต้องทำความสะอาดบ้านที่แท้จริง แต่มันไปทำแต่ความสะอาดข้างนอก ไปห่วงแต่ข้างนอกแต่ไม่รักษาใจรักษาใจได้หมดทุกอย่าง แต่ถ้าไม่รักษาใจรักษาแต่คนนู้นน่ะไม่ไปรักษาใจสามีไปรักษาใจของลูกหลานไปรักษาชาวบ้าน ห่วงใยเขาไปหมดเนี่ย กลัวเขาจะไม่สบายใจไม่อยากให้เขาไม่สบายใจไม่อยากให้พี่ไม่สบายใจไม่อยากให้สามีพยายามไม่สบายใจไม่อยากให้ลูกไม่สบายใจทนก้ำกลืนเอาไว้ใจของเราเป็นทุกข์กัดหนองใจของเราเป็นทุกข์กัดหนองแต่เอาใจคนอื่นไว้เอาใจคนอื่นไว้แต่ใจของเราไม่รักษา ผลสุดท้ายพากันจมน้ำทะเลตายหมด จมน้ำทะเลทุกข์ตายหมด มันต้องรักษาใจรักษาใจตัวเองได้อย่างเดียวนั่นแน่นั่นน่ะคือนิพพาน ใน พระไตรปิฎกในพุทธกาลเนี่ย พระองค์หนึ่งที่แรกเขาก็เป็นญาติเป็นพระญาติของพุทธเจ้าเลย เขาบอกว่าชวนมาบวชท่านไม่บวชท่านบอกว่ามันมีศีลเยอะศีลตั้ง227ข้อไม่เอาไม่เอาไม่เอา เขาบอกว่าไม่มีอ่ะไม่ให้ศีลไม่ให้ศีลมาบวชเถอะก็เลยหลงเชื่อเขาแล้วมาบวชพอมาบวชเขาเริ่มให้ศีลทีละข้อละข้อละข้ออุ้ยมันทำไมตอนแรกบอกไม่ให้ตอนนี้บอกให้รักษาศีลทีละข้อละข้อมันเริ่มมากข้อเขาไม่เอาจะสึกเดี๋ยวนี้จะสึกวันนี้จะสึกวันนี้จะไปสึกให้ได้ พระพุทธเจ้าเลยเสด็จมาเพราะรู้ได้พยานก็ เดี๋ยวศีลมันมากไปได้ไง227ข้อมันมากไม่เอาแล้วจะสึกเดี๋ยวนี้จะสึกเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้ามีข้อเดียวนี่สึกไหม ถ้าข้อเดียวไม่สึกข้อเดียวยอม จะบวชตลอดชีวิตถ้าข้อเดียวไม่สึกอ้าวไอ้อย่างนั้นข้อเดียวนะข้อเดียวให้รักษาใจให้ดี อย่าให้ใจเนี่ยล่วงละคิดล่วงละเมิดศีล อย่าให้ใจคิดล่วงละเมิดศีลอย่าเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ตั้งแต่ทางกายวาจาและที่สุดตั้งแต่ตรงความคิดที่คิดจะละเมิดศีลก็ไม่มีคิดจะเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไม่มีคือรู้เท่าทันไปตั้งแต่ความคิดของตัวเองที่คิดจะเบียดเบียน ตัวเองและผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไม่มีอีกเลยนั่นแน่คือวิสุทธิศีล เป็นวิสุทธิศีลเลยนะวิสุทธิศีลคือเป็นศีลที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้ว ถ้ารักษาใจอย่างนี้ได้เป็นวิสุทธิศีลและก็ศีลเป็นเหตุสมาธิเป็นผลเมื่อใจเป็นวิสุทธิศีลมันก็จะเป็นวิสุทธิจิตจิตก็จะสงบ ไร้กังวล สงบไร้กังวล เนี่ยก็จะเป็นวิสุทธิจิต หรือวิสุทธิศีลวิสุทธิสมาธิเขาเรียกว่าวิสุทธิจิต เมื่อใจสงบแล้ว ปัญญาก็จะรู้แจ้งสว่างโพลงขึ้นมาเป็นวิสุทธิปัญญา เพราะฉะนั้นวิสุทธิศีลวิสุทธิจิตวิสุทธิปัญญาก็คือเป็นอริยมรรคทางของอริยเจ้าทั้งหลายอริยมรรคอริยผล เนี่ย ดังนั้นต้องเป็นวิสุทธิจิตวิสุทธิศีลวิสุทธิจิตวิสุทธิปัญญาค้นเข้า ในร่างกายเราก็ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ในจิตเราก็ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้แล้วมันยึดมั่นถือมั่นอะไร จะทำไมไปยึดมั่นถือมั่นไอ้เราที่ไปยึดมั่นถือมั่นนี้ที่สุดเราก็ยึดตัวเราผู้ยึดมั่นถือมั่นนู้นยึดมั่นถือมั่นนี้ที่สุดตัวเราก็ยึดมั่นถือมั่นร่างกายจิตใจเราไม่ได้เดี๋ยวมันก็ตายห่าหมดเดี๋ยวตัวเราก็ต้องตายห่าจากทุกสิ่งแล้วมันยึดอะไรนักหนาวะมันต้องว่าตัวเองด่าตัวเองไงว่า เดี๋ยวกูก็ตายห่าหมดแล้วแล้วกูจะยึดอะไรวะเนี่ยห่วงอะไรห่วงอยู่นั่นแน่กังวลอยู่นั่นแน่เดี๋ยวกูก็ตายห่าไปหมดแล้วยึดอะไรไม่ได้ทักอย่างแม้แต่กูเองก็ยึดกูเองไม่ได้แม้แต่จิตกูเองใจกูเองกูยังยึดจิตหรือใจกูเองยังไม่ได้เลยแล้วกูจะไปยึดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกูก็ตายห่าแล้วมันด่าตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็เลิกหายโง่สักที หายโง่ ก็เป็นวิชายังโง่อยู่ก็เป็นอวิชชาเรื่อยไปมันไม่ใช่ว่าไปได้ไปเป็นอะไรหรอกหายโง่ ไอ้สิ่งที่ยึดไม่ได้ก็หลงยึดอยู่นั่นแน่ มันยึดกันไม่ได้มันยึดกันไม่ได้มันเป็นของชั่วคราว ถ้ายึดกันได้เหรอตอนแต่งงานกันใหม่ๆสวยปิ้งหล่อหล่อถ้าไม่มีสวยปิ้ง พักเดียวอ่ะโอ้ยดูไม่ได้แล้วเนาะ อ้าวว่าไง
ค่ะกลับขอบพระคุณหลวงตามากค่ะ ที่ให้โอวาท
สัจธรรมความจริงมันคือชีวิตของพวกเรานี่แน่มันไม่ใช่ว่าไปเรียนธรรมะอะไรในตำราหรอกมันคือชีวิตจริงๆพวกเรานี่แหละ ชีวิตความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันนี่แน่ชีวิตพวกเรานี่แน่นี่คือธรรมะไม่ใช่ธรรมะไปเรียนจากนู่นเรียนจากนี่อะไรนะ